Revo 2.4 ครับผมคันนี้จัดรีแมพสเต็ป3นะครับผมคันนี้ มาจูน อัพเพิ่มนะครับผมเป็นอัพไฟเป็น 2021 นะฮะ มีจูนคู่กับกล่อง Ultra Boost เดี๋ยวเรามาฟังเสียงด้านหลังกันดูว่าเพิ่มฟังก์ชันอะไรบ้างนะฮะคันนี้มี รอบเดินเบาแล้วก็ปล่อยคลัตช์หอบมาฟังเสียงกันเอ้าสตาร์ท อ้าวปล่อยคลัตช์หอบ คันนี้จูนคู่กับ ECU Ultra Boost นะครับ AI เดี๋ยวเรามาฟังเสียงมันตัดกันดูว่าเป็นยังไงนะคันนี้ โบเดิม อ่ะมันตัดน้อย ลั่นสะใจเลยครับผมเดี๋ยวเรามาชมคลิปเทสออกตัวกันนะไป คันเร่งตึงๆครับ โอเคครับผม Revo 2.4 จัดรีแมพสเต็ป3พร้อมคู่กล่องพ่วง ECU Ultra Boost ขอบคุณครับ